อยู่นั่นไง สวัสดีค่ะ เราสองคนปาปารัสซ่าแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย เราก็จะพาทุกๆคนน่ะไปติดตามชมเกมสับให้แหลก อยากรู้ใช่ไหมคะมันเป็นยังไง ไปตามกันเลย ไปดูไปดู
แล้ว พี่จะทำอย่างนี้นะ แล้วก็เซฟสมมติเซฟอย่างนี้นะ แล้วพี่ก็จะทำอย่างนี้ พี่จะหลับตา พี่จะให้เซฟหลับตาแล้วก็ทำอย่างนี้โดยที่ไม่โดนมือพี่ นะโอเคไหม
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
เอาให้ได้มากที่สุดนะ
19 20 21 22 23 26 27 28 29 70 71 72 74 75 76 77 8 79 80 81 82 83 84
เฮ้ย49แล้ว80เลยเหรอ
1 82 83 84 85 86 7 8 8 8 9 90
เซฟ
92 93 95
เซฟ
97 98 99 100
พอพอพอลืมตาดูก่อนแล้วมันไปไหนแล้ว ห้ามลืมตานะ
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 32 34 35 36 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120
มันเป็นงึกงัก งัก มันเป็นงึกงักงักมันเป็นกระปุกกระอักมันเป็น
ต้องสูงแค่ไหน
แค่ไหนก็ได้ให้มันไม่โดน
มองจนไม่
อย่างนั้น
ตาเลยนะ ทำไมมองจนไม่มีตาเลย
โอเคครับ หลับตาครับ
ห้ามลืมตานะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูป้าดูป้า ดูด้วยกันดูกัน ไม่นับมา
สูงสูงพี่สูงสูง เออนั่นแหละสูงสูง
4 15 16 17 18 9 20 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 หลอกฉันแน่ๆเลยพวกเนี้ย ไม่นับแล้วนะ ให้ฉันทำอะไรเนี่ย พอยัง
นับไปเรื่อย
มันเป็น
ทำอะไรวะ
มันเป็น มันเป็นกะอึกกะอักมันเป็น
ๆห้ามลืมตานะ นับไปเรื่อยๆ1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
2 3มานี่พี่ทำเองนะเธอนี่ หมวยเล็กไม่พอสมองนี่เล็กอีกต่างหากดูพี่นะ ดูนะลองลองลองอุ้ยทำไมแคบจังเลยอ่ะ อุ้ยมือหนูใหญ่มากเลยนะ
มาแล้วแค่นี้
โดนละ
จะทำ200เลย
101 100อุ้ย มัน
111
ไม่โดนสักทีอ่ะ
เออก็นับไปสิ
112 113 114 115 116 117 118 119 120 121อะไรนะชนะแล้ว
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ผมไม่ได้แกล้งใครนะครับ แต่ว่ามีคนบังคับผมนะครับ ของมัน
ก็มีอะไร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 
โอ้ยใครเอาแบงค์500มาคว้าง
น้ำ